มื้อนี้บ่ได้มารีวิวโรงแรมเด้อ พอดีมีโอกาสได้มาเที่ยวเมืองท่าแขกก็เลยจะพากันย่างออกไปหาหยังกินแซ่บๆอยู่เซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขกอยู่แถวแคมป์ของพุละย่างออกจากบ่อนพักมาประมาณ สิบห้า นาทีก็ฮอดแคมป์ของแล้ว พากันยืนชมวิวจักหน่อย พอให้ชื่นใจแล้วก็ย่างลุยเข้าไปในเซ็นเตอร์พอยต์เลย อยู่ในนี้รู้สึกว่ากว้างขวางดีแล้วแหละทุกคน มีห้านขายอาหารหลากหลาย และก็มีโซนไว้ให้นั่งกินข้าวพร้อมย่างไปย่างมาก็ไปพ้อกับห้านขายโรตี ก็เลยจัดไปหนึ่งแผ่นย่างมาไกลรู้สึกว่าเมื่อย ก็เลยแวะจัดน้ำปั่นมะพร้าวมาอีกหนึ่งจอกห้านชื่อหยังบ่ฮู้เด้อฮู้แต่ว่าน้ำปั่นห้านนี้นี่นะแซ่บอีหลีไดแม่ค้าก็เป็นตาฮัก ถ้าว่ามีโอกาสได้มา ลองแวะมาจัดเบิ่งเด้อย่างออกจากห้านน้ำปั่นบ่ไกลดอกทุกคน อยู่กงกันข้ามกันประมาณห้าเมตรนี่แหละ เห็นขาหมูห้านนี่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพอดีแม่ค้าห้านน้ำปั่นเพิ่นแนะนำมาก็เลยลองซิมเบิ่งตามคำแนะนำจานหนึ่งเศร้าห้าพันกีบได้หลายเลยแหละ รสชาติก็ถือว่าได้เรื่องเลยเด้อถ้าจะเว้าแล้วเซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขกก็ถือว่าสะดวกสบายดีเลยทุกคน มีบ่อนให้นั่งกินข้าวสถานที่กว้างขวาง อากาศก็ถ่ายเทได้ดี เป็นศูนย์รวมของวัยรุ่น nuklengton สาวท่าแขกทั้งหลาย กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว ก่อนกลับบ่อนพักก็มาแวะซื้อขนมอึ่งและก็น้ำเต้าหู้อีกหนึ่งจอก เอาไว้เติมพลังงานตอนย่างกลับโฮงแฮม ออกมาจากเซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขกย่างข้ามทางไป ก็ไปเจอกับห้านขายซาลาเปาพอดี เจ๊ใหญ่เลยจัดไปสามก้อนสิบพันกีบย่างไปตามทางใกล้จะฮอดโฮงแฮมแล้ว เจ๊ใหญ่นี่ก็ตาดีดีเพิ่นเหลียวไปเห็นห้านขายทุเรียน แต่ความสุกบ่ตรงตามสเปคที่อยากกิน เลยบ่ได้เสียเงินซ้ำ